สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าร์ล่าเป้าท่านนี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลวันละ3คู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ครับและเหมือนเดิมครับตรงนี้ขอบคุณสำหรับพักยก77นะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้3คู่เนี่ยมาจาก3ลีกเลยดูคู่แรกอยู่ในเอเชียก่อนไปดูเจลีกกันนะครับในเวลา17 นาฬิกาตรงนะครับไปดูคาวาซากิฟรอนตาเล่ครับทีมอันดับ3ครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางจูบิโลอิวาตะทีมอันดับ14โดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเสมอกัน1-1นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมครับคาวาซากิฟรอนตาเล่ชนะ2แพ้3ครับเกมล่าสุดแพ้กับทางโตเกียวเวอร์ดี้คาบ้านตกรอบบอลถ้วยเลยนะครับแบบช็อกๆครับ1-0ครับส่วนทางจูบิโลอิวาตะชนะ3เสมอ1แพ้1ครับเกมล่าสุดเอาชนะโชนันเบมาเล่มา1-0ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับฟรอนตาเล่ในวันนี้ตรงกลางจะมีทางไดยะโอโนะปั้นเกมครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางเคอิชิเนนนะครับส่วนทางจูบิโลอิวาตะจะมีทางโคทาโร่โอโมริครับตรงกลางสนามครับหน้าเป้าจะเป็นทางฟาเบียนกอนซาเลสครับก็ต้องบอกว่าฟรอนตาเล่อย่างที่บอกครับแพ้คาบ้านเกมล่าสุดแบบสุดช้ำนะฮะวันนี้ต้องเน้นเต็มที่เพื่อเรียกความมั่นใจให้ทีมของเขาเองรวมไปถึงแฟนๆด้วยนะฮะเต็มที่แน่นอนครับวันนี้ฟรอนตาเล่ครับส่วนทางจูบิโลอิวาตะเนี่ยกระเตื้องขึ้นมาเล็กน้อยในช่วงหลังๆนะครับแต่เกมเยือนต้องบอกว่าค่อนข้างจะแย่นะครับ6เกมหลังสุดเนี่ยเอาชนะใครไม่ได้เลยเวลาไปเล่นเป็นทีมเยือนเพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้คาวาซากิฟรอนตาเล่เต็มไปด้วยแรงจูงใจครับผมมองว่าจะทำเต็มที่และจะเอาชนะจูบิโลอิวาตะที่เล่นเกมเยือนไม่ดี3-1ครับคู่ที่2เราย้ายวิกไปที่อีไลซิเลียนนอร์เวย์กันในเวลา5ทุ่มตรงไปดูโรเซนบอร์กนะครับทีมอดีตขายใหญ่นะอันดับ8ครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางคริสเตียนซุนทีมอันดับ16ครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นทางโรเซนบอร์กเอาชนะ3-2นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับโรเซนบอร์กชนะ3เสมอ1แพ้1ครับเกมล่าสุดเอาชนะเลวันเกอร์มา2-1ครับส่วนทางคริสเตียนซุนเนี่ย ชนะ1แพ้4ครับดูไม่ได้เลยนะครับเกมล่าสุดเอาชนะสเปนไฮมา3-1ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับโรเซนบอร์กนี้ตรงกลางจะมีคาร์โลโฮเซ่ปั้นเกมครับหน้าเป้าสเตฟานเวกเคียครับส่วนทางคริสเตียนซุนตรงกลางซันเดอร์คาตัมครับหน้าเป้าจะเป็นทางบริวโยฟูวิลลัมสันครับก็ต้องบอกว่าโรเซนบอร์กกำลังมาดีๆมาสะดุดแพ้เกมล่าสุดเฉยเลยนะครับแต่เกมในบ้านเนี่ยต้องบอกว่าพวกเขาเป็นทีมที่เล่นในบ้านดีครับเหนียวแน่นแพ้ยากส่วนคริสเตียนซุนเนี่ยแย่นะครับไม่ชนะใครในลีกมา8เกมติดๆโดยเฉพาะเกมเยือนเนี่ย4เกมหลังสุดคือแพ้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นใสๆครับเกมนี้โรเซนบอกมาแน่นอนครับผมมองว่าโรเซนบอกจะเอาชนะคริสเตียนซุนสบายๆ2-0ครับคู่สุดท้ายเรามาที่บราซิลซีรีเอกันในเวลาตี 5ตรงนะครับไปดูโครินเธียนส์ครับทีมรองจ่าฝูงนะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางซานโตสทีมอดีตเคยใหญ่เหมือนกันนะครับทีมอันดับ8โดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นซานโตสเอาชนะ2-1ครับ ไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับโครินเธียนส์เนี่ยชนะ3เสมอ1แพ้1ครับเกมล่าสุดเอาชนะโกยาสมา1-0ครับส่วนทางซานโตสชนะ1เสมอ4ไม่มีแพ้แต่หนักเสมอนะครับเกมล่าสุดเสมอทางบรากันติโนมา2-2ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้กันครับโครินเธียนส์ตรงกลางจะมีทางกูเลียโนครับลากเลยปั้นเกมหน้าเป้าจะเป็นทางโรแชร์เกเดสครับส่วนทางซานโตสตรงกลางเลโอบัปติสตาครับหน้าเป้ามาคอสเลโอนาร์โดครับก็ต้องบอกว่าโครินเธียนส์แข็งแกร่งในบ้านมากนะครับ6เกมแรกเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะครับต้องมาเจอซานโตสที่ฟอร์มเป็นรองครับแถมเกมเยือนก็ยังแย่นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่ดีของซานโตสด้วยเพราะฉะนั้นโครินเธียนส์เป็นบอลที่เหนียวแน่นเขี้ยวนะฮะแล้วเป็นบอลเน้นผมด้วยเน้นผลนะผมมองว่าวันนี้โครินเธียนจะจัดการซานโตสเบาะ1-0ครับสรุปตารางเป้าทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกที่เจลีกคาวาซากิฟรอนตาเล่ครับจะเปิดบ้านเอาชนะจูบิโลอิวาตะ3-1ครับคู่ที่2อีไลซิเลียนนอร์เวย์จะเป็นทางโรเซนบอร์กเปิดบ้านเอาชนะคริสเตนซุนสบายๆ2-0และคู่สุดท้ายครับที่บราซิลซีเรียเอโครินเธียนส์ครับจะเปิดบ้านเอาชนะซานโตส1-0ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวไซด์ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้ววันนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ